คุณคุณแนนนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังน้ำดื่มนะครับแล้วก็ทีมงานตลาดนัดวัดม่วงเราและหลายท่านด้วยกันได้ ช่วยกันเป็นเจ้าภาพนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มน้ำดื่มอะไรก็แล้วแต่นะครับในงานประจำปีวัดม่วงเรานะครับ
เออให้หมดให้หมดให้หมดจนได้ เอาครับนักกีฬาจับลูกครับ เออ
เริ่มทำการแข่งขันแล้วนะครับสำหรับทีมนี้นะครับ
โอ้โห โตก็หายากจะเช็ดออก
คือทีมสิงห์คุนะครับท่านผู้ชมครับ
ตบมือครับเออ
สี่สิบนาทีครับทีมสิงห์คุครับ
โอ้โห โค้ชมือใหม่โค้ชเปียกสวนน่ะ
จัดอยู่ในเวท เวทขอนะครับจะ
แหมสวัสดีครับ
ทำคะแนนได้เท่าไหร่ครับสี่สิบนาทีเดี๋ยวรู้กันนะครับ
แหมมือ สมาคมตะกร้อเลยนะ เดี๋ยวรุ่นนั้นหน่อยเดี๋ยวรุ่นสวนพุทธเลย
ก็ ขอกราบ
เอาละครับประเภทขอนี่มีลุ้นนะครับใครเตะดีเข้ารอบยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสามก็ก็จริง
สวัสดี เอฟ ซีทุกทุกท่านด้วยนะครับ งาน ตะกร้อลอดห่วงไทยประจำปี ของวัดม่วงนะครับ วันนี้ก็มาด้วยกัน
เอาละให้สมาธินักกีฬาบัตรรอบที่หกจำหน่ายขายอยู่นะครับตอนนี้ขอเน้นขายบัตรไว้ก่อนนะครับ
หกท่านนะครับ หนึ่งสอง
อ่าเน้นขายบัตรนะครับแต่สำหรับเครื่องเสียงบนเวที นะครับ จะทดสอบเสียงได้นะครับแต่แสงของกรุณานิดนึงนะครับอ่าทดสอบเสียงได้ นะครับแต่แสงจะเปิดจะพอเปิดแล้วนักกีฬาเตะไม่ได้ยิ่งเบอร์แปดถ้าเตะถ้าเปิดปุ๊บล่วงเลยครับยังยังไม่เข้าเลย อ่าต้องขอประทานอภัยนิดนึงนะครับเครื่องเสียงลองได้ลองเลยครับไม่ว่ากันนะครับ ถ้าได้พร้อมในการทีมงานวันนี้แต่ไฟขอนิดนึงนะครับ เสียงก็จะลองยังไงลงไปนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เราเน้นเลยครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี่
ขออนุญาตครับขอขอเลื่อนกองเข้าไปหน่อย
เราต้องเน้นเพราะว่ามีการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศพอยี่สิบสี่ศีรษะตัวแดงครับหมายเลขหกพอวันที่ยี่สิบสี่นี่มีนักกีฬาเขาจะให้คะแนนส่วนบุคคล เป็นของมีค่าที่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ท่านจะซื้อบัตรการกุศลนะครับเพื่อสมทบทุนสร้างมหาเจดีย์แล้วท่านอะไรครับนี่มากราบสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของเรานะครับขอพรบารมีของท่านไปนะครับผมยอมรับปีที่แล้วมาพลาดแล้วก็นี่ได้เป็นหนึ่งเหรียญก็รับโชคไป
คะแนนตอนนี้ครับ สิบคะแนนครับ
นะครับเหรียญยังมีจำหน่ายอยู่ด้วยนะครับตอนนี้
เวลาผ่านไปสองนาที
ตอนนี้จะจะทดสอบเสียงได้นะอ่าเอาเลย เราไม่ว่ากันครับเพราะวันนี้เราเตะเข้าเข้ารอบคัดเลือกเดี๋ยวเราจะประกาศขายบัตรขายการกุศล ไปเรื่อยๆเป็นไงใช้ได้นะแจ๋วเลยแหมยี่ต้องรีบนะสุดยอดสุดยอด อ่า เป็นไงให้ให้ข้อมูลเนี่ย ไปยังไปแล้ว
อ่าครับคณะคณะนี้ก็แอดมินก็เปลี่ยนมุมกล้องมาถ่ายแนวนี้นะครับเพราะว่าตอนมืดแล้วครับ
เอาดิ เอาเลยเอาเลยเอาเอา เออเอาเลยเลยนะเอาเลยเอาเลย
มืดแล้วไม่จำเป็นต้องใช้แสงนะครับใช้แสงไฟของวัดนี่แหละครับ
แหมอย่างนี้มันต้องเย็นๆมันเป็นบุญสักนิดนึง
เพราะอยู่มุมเมื่อกี้มันเหมือนกับว่าคณะแรกต้องหลบแดดนะครับมันก็เลยมาอยู่มุมอับนิดๆหน่อยๆครับ
พึบเลย แหมเราดีทางกรรมการวัดช่างเขียไม่ดีไม่ต้องใช้อะไรมาก
มุมนี้ สวยงามดีครับ
ใช้หนังสือเป็นสื่อใครตีกันปรับหนึ่งแสนบาทนะครับ
มุมกว้างเลยอ่ะ
อ่าเราก็อย่าครับอย่าไปตีกันเลยครับงานวัดปีนี้มีครั้งหนึ่งครับมันไม่สนุกหรอก
ทีมสิงห์คูครับสิงห์คูเวลาผ่านไปสามนาทีคะแนนอยู่ที่สิบคะแนน
มันมีแต่ความเสียหายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ไฟในวัดเปิดแล้วท่านผู้มีเกียรตินะครับมิจฉาชีพกลับที่บ้านไปก่อนกลับเลยครับเตรียมตัว
พี่มานพขี่มอไซค์มาคนเดียวเลยเหรอ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอผู้โบสถ์มาแล้ว
ถามมาก็ร้อนที่หายเลย
ผู้โบสถ์เดินแล้วครับมา อย่าเลยครับช่วงนี้
ผมผมขึ้นมาจับหมู่บ้านใกล้ๆหน่อย
อย่าล้วงกันเลยครับมา
แต่
ทีแน่ๆตอนนี้คนสาวโบงนั้นเบาใจไปคนแล้วไม่ได้ล้วงแล้วสาวโบงก่อนเดี๋ยวสาวเสร็จไม่แน่ว่าหายจริง
แต่คืน
อ่าไปเลย ผีจ่าไปจริงครับบัง เอานะแม่แต่ว่านี่เบอร์สามกูนั่งกูป้อมยามเรียกกูทั้งวันเลยทั้งทุกนาทีเอ๊ะเอ๊ะเรียกอยู่นั่นแหละอย่า นั่งยกแกเอ๊ะ เอ๊ะ เออว่าเดี๋ยวนี่สู้นี่สู้สู้เลยสองยามว่ะหรือว่าตีสามก็โถเราจะตีหนึ่งเลยเอาโอ้เอ๊ะ อ่าวิจารเข้าไป ไล่เว้นก่อนครับมา แม่ อย่างนี้ละแจ๋วกระโดดไปนี่ละนี่จากก๊อปจากก๊อปมาแล้วทวีโชควรตะโกน
ใส่ในใบขาว
อดีตทอทอ
ขาวใส่ที่แดงนะคุณโยม พอถึงคืนวันสุดท้าย
โอ้โห
นะครับก็จะนำ
ศีรษะชนสัน
ไปเผา
เต็มๆเลยครับ
นะ
เวลาผ่านไปสี่นาทีครับ
ใหญ่นะคุณโยม
ยี่สิบห้าคะแนน
ระยะระยะที่ถึงไม่มี
เออมาเก๋แจ๋วเว้ยเออของใครดีใครดีวะ
อ่า
อ่าสิบศีรษะไมเบอร์ห้า
ศีรษะ <coughs> ศีรษะหมายเลขห้าครับ
เอาละครับ จะทดสอบเสียงได้เลยครับด้านเวทีเอาเลยนะครับเรียนเชิญได้ครับได้ครับแต่ขอไฟอย่างเดียวไฟจะเปิดนะครับอ่าลองเสียงลองเสียงขอไฟนิดเดียว
คุณจลาจิตชื้นครับ สิบคะแนนนะครับ อืมศีรษะเกือบเบิ้ลแล้วครับไปชนขอบบนซะได้
ครับพอเลยคณะสุดท้ายนะครับลองเสียงลองอะไรลองได้
ครับ
นะครับ
โตโพบรังสี
จะลองเสียงกีตาร์ลองเสียงกลองลองไปถ้าบุญมีเกียรติก็ฟังดนตรีนะก็ตาดูหูฟังไปเรื่อยมือลุ้นสตังค์ซื้อบัตรใบละห้าสิบบาทและก่อนจะกลับช่วงมายังไม่ ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดม่วงเลยเพราะอย่างยิ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินนี้นะครับเอาเลยครับไปครับตอนนี้กองอำนวยการยินดีต้อนรับนะครับ ไหน เอาไฟเปิดไหมบอกว่าเขาเปิดเป็นยังไงอาจารย์หนุ่มผมไม่รู้อ่ะ เปิดอย่างนี้ป่ะ อ่าโอเคเห็นไหมนักกีฬาเห็นไหมครับ เห็นไหม ไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกพ่อเอาเทียนพรรษาวางให้รอบเลยอ่ะ อ่าเห็นเห็นเห็น จากก๊อฟไปแทงตานะแต่ยิบแทงตาไหมได้นะอ่าโตอยู่แล้วแหมเมื่อวานนั่งแอบ ป้อมยามมันสู้แทบตายอะไรดิไอ้ยกหน้าดู สุดยอดเลยโอ้โหร้ายสู้สู้
จรพรเรื่องไหน
สู้สู้ อ่า สู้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 ปั๊บ
โซ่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 
น่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเควิซ่ากันนะที่แล้วเดี๋ยวจะเกณฑ์กับเคให้โอเคยิ้มนะรอนิดนึงโอเค อ่า มันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ตอนนี้บัตรรอบที่หกนะครับเราเริ่มออกจำหน่ายนะครับเริ่มด้วยช่วยกัน อ่าเอาละ สิบห้าสิบห้า ข้างหลังข้างหลังเอาละมาตอนนี้เอาเลยนี่หัวหน้ากอบนี่อีกนะเนี่ยนี่ ไอ้แดงกล้วยเนี่ยเนี่ยผู้หมวดนี่ เออแม่ค้าให้มาครับขาวเจ็ดหวานตามแจ๋วนะ มา มามามานะครับ อ้าวตอนนี้จะทดสอบยังไงเอาเลยนะครับตัวนี้ต่อของงานเราก็เลือกช่วยกันผลละหน้าที่นะครับเราก็หน้าที่กีฬาเราก็ทำไปหน้าที่ขายบัตรเราก็ทำจัดไปท่านได้ดนตรีสร้างความบันเทิงก็จัดไปแต่พวกตีกันก็อย่ามานะครับเพราะเพชรเกษมเขาส่องกล้องตรงนั้นอยู่ครับมา
บอกมาสักครู่เพียง
ฮะ ใช่ ถูกถูก
ภูทร
ผู้หมวดเราไหวไหม
ภูทรสมุทร
แม่ควับ
บางสี
ดีแม่เมื่อวานจากปั๊บไม่ไปนี่หว่าดีจากมันไปไหนวะเอ้ย เอาเถอะสีจากก็ฟิตไปก่อนจริงกระบัง
สมเด็จ
วีโชคเลย
สมเด็จโต
เต้น
พระแดงบนอุโบสถข้างใน
เดี๋ยว อ่ามาวันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับวันนี้ท่านเตรียมพร้อมมันอย่างดีอยู่ตรงข้างๆเวทีนี่เองท่านผู้กำกับสนเพชรเกษมและท่านพันตำรวจเอกปราโมทจันบุญแก้วแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกนายนะครับก็พร้อมนะครับ รับใช้พี่น้องประชาชนนะครับเราดูกันเฉยๆดูดูมีความสุขมันก็ไม่มีปัญหานะครับ ใช่เลยนะคนนี้แหละอ่า คนนี้แหละตัวตัดเลยละอ่า ตัวตัดเลยเอานะพวกอ่าต้องผมขออภัยด้วยนะผมไม่ทราบว่าวงของท่านเป็นของของจริงของไทยต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ
อ่าพยาขาว
ตีไหลไปเลยจัดเสียงเอาเลยครับทดสอบเสียงได้สิบห้าโบมือเบอร์แปด
ขาวเนี่ย
เบอร์แปดเบอร์แปด
พูดไปเลยทีเดียว
นะครับ
พูดไปเลย
เอาเลยแต่ยิ้มเห็นไหมเห็นนะโอเคนะเออได้ได้ได้ ผมไม่ทราบว่าวันนี้เป็นคิวของใคร สิบห้า ข้างหลัง อ่า จะให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดาเวถามว่าวันนี้เป็นคิวของใครนะครับแต่ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับมาไปเอาเบอร์แปดแปดนาที มาตรงนี้ก็เป็นช่วยดีครับมางานประจำปีมันเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดม่วงนะครับหมาบงเมอร์ มีถึงวันที่ยี่สิบสี่และแฟนแล้วก็ระเบิดครับอย่าลืมเลยนะครับมายี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี่คือไฮไลท์ของงานเป็นรอบชิงประเภทขอและกอ นะครับทุกวันก็เตะเข้ารอบมีสามประเภทนะครับมือใหม่ขอกอ นะครับ พลามาเลยแล้วบัตรอย่าลืมอย่างเดียวร่วมด้วยช่วยกันสิบสองคะแนนหมายเลขแปดหลุมไหลครับ มันจากการเอกทวีโชคโอฬารกุล เหลือลายจากทออ เอาละวะโอเอ๋กระโจนมาสิบห้า จับได้โตไม่ว่ากันแน่อย่างนี้แจ๋วแจ๋ว เก้านาที หนึ่งสองสี่สิบคะแนนศีรษะเบอร์ห้าอีกแล้ว คำที่สองบัตรยังจำหน่ายขายอยู่ร่วมด้วยช่วยกัน อยู่ที่ท่านนี่แหละครับถ้าท่านซื้อบัตรหมดเราจับหลายหลายรอบก็ดีท่านไม่ซื้อเดี๋ยวเราแน่น
วิหารเก่าเลยคุณโยม
สามเท่าไหร่ไม่รู้
ใครที่
สามเจ็ดหนึ่งแหมต้องซื้อลอตเตอรี่แล้วเว้ย
โยมเข้าไปแจก
สามเจ็ดหนึ่งคุณพร เอาละมา
ทอง อยู่ด้านในนะอีกที่หนึ่งนะ เป็นทองร้อยพุทธบาททองสมเด็จพระโต สี
อ่า เอาละไปเลย
เจ้าว่าหลวงม่วงกระโดดด้านใน
จัดไปเดี๋ยวดูให้ กระโจนสิบห้ามา ไหลไปก่อนสิบสอง เอาครับช่วยกันครับอ่า ไม่ซื้อไม่ว่าของให้เขี่ยเขี่ยอยู่ทั้งนี้ก็ยังดีนะครับเป็นบัตรพัดลมตัวละห้าสิบบาทแต่ต้องรอขายหมดแล้วจับลูกปิงปองขึ้นมาตกกระเบอร์ของท่านรับไปไม่ได้ของท่านไม่ตรงกันอย่าว่ากันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สิงห์ครุ ศีรษะสิบเวลาผ่านไปสิบนาที ยังเหลืออีกหนึ่งทีครับสนามนอกจากนนทบุรีบางกรวย หัวเต็มจ้ะ โต๊ะเอาตรง ระวังตัวไม่ไป ทีใกล้ๆนี่ขยันมาแล้วเกินเมื่อไกลๆไม่ไปไม่ไปไปอ่ะ ทีนู่นมันแม่สอนนั่นไปเขาเพื่ออะไร เออ
เรามีทั้งหมดเก้านาที
ฮึบมาพอลามไปก่อน
เป็นวันพระ
ศีรษะไปครับแม่ทีนี้สิงห์ครุ
คืน
ตั้งแต่ไม่มีเบอร์หกคนเก่าเสื้อผ้าตัดใหม่นะพี่เพียงนะโอ้โห
กล่องบูชาคุณ
เออ
นะ
ตัดได้สีสันมันจริงครับเนอะ
ทอง เราบูชาธรรม
แล้วก็ใส่เบอร์หกว่าปีนี้โอ้โหบ้าเหมือนมึง
ถึง
เสื้อใหม่เสื้อใหม่บ้า
เข้า
เออมึงเสื้อมึงเตรียมพัชไลมาแล้ว อย่างน้อยก็สามน้ำมึงลายเดียว <laughs> สามน้ำกับสี่แดดไอ้ยาเอาไปเลย มาบวงเมอบัตรยังยังไงนะครับมาตอนนี้ก็เป็นทีมที่สามยังเหลือหนึ่งทีมนะครับคุณเก๋จำหน่ายคุณหมึกจำหน่ายโย มาค้าราคาครับต้องขอขอบคุณครับมาร้านน้องเก๋ลาบปลาหมึกแล้วก็ครับมาตีกะ เบอร์สามอีกสิบแล้วก็เหลือย่างโคขนขอบคุณครับมาให้คณะกรรมการได้ทดสอบได้ชิมกันเอาเลยครับเต็มเอาตามสบายครับขอให้ดีอย่าจะจะไฟนะครับ เดี๋ยวก็เตะไปนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็ต้องการจะขายของจากจากการเข้านะครับ อ่าพี่นพเห็นป่ะพี่นพเห็นป่ะเห็นนะ ไอ้ไอ้จริงเห็นป่ะไอ้อ่ามึงนั่งมึงนั่งคล่อมเสามึงผมมึงคนมึงเออเออวงมือมึงมึงผมมึงรอนั่งมึงที่มีใครขึ้นมึงไอ้ติ๋งนี่ฮะเออเอา แม่มึงเออเออกระโจนอีกสิบห้าเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วเอาละที่ดาบเอ๋กูไปสืบราชการแล้วมันละ วงของใครเออ ปึ๊กเออ อ้าว เดินไปเว้ย เออไม่เป็นไรนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่มาเที่ยวงานประจำปีวัดม่วงช่วงนี้เป็นช่วงที่โพเพแล้วนะครับก็ระวังนะครับและมิจฉาชีพขอความกรุณาครับอย่าเลยนะครับอ่ามาร่วมทำมือ ใคร
คุณโยมเชิญเลยค่ะยืนเลย
จริงหรือเปล่า
คุณโยมเชิญได้เลยนะอ่าสมเด็จพระยายอด
เหรอ
น้องวาวไม่ปัจจัยแบบลูก
อ๋อยืนไฟหลังใจได้
กระดาษใบขาวนะเขียน
อ๋อพี่เล็กคาราบาวอ๋ออย่าพี่น้องพี่อีทเนี่ย
เขียนหมายเลข
แหมเล็กคาราบาว
ปัจจัยใบขาวใส่เลยนะ
อ่าแล้วนั่นหนวดหายไปไหนวะ
ยาวันอยู่ไหนคุณเนี่ยเขา
อ๋อลืมเขียนเนี่ยไม่ทันหนวดไม่ทันนั่นหนวดไม่ทันขึ้นวะเอาเล็กกันเล็กวะอ่าน้ำตาน้องเทลี่เทลี่มาด้วย
เดินเข้าไปด้านในเลยนะ
เอออ๋อนี่ก๊อปปี้อ่ะก๊อปปี้เออน้ำตาน้องเออเอาเตะไปเตะไปแหม
อยู่ด้านในนะ ทองนะจ๊ะ ดอกไม้ธูปเทียนเดินตรงเข้าไปนะคุณโยมด้านในนะ
เออจะปล่อยนะอ่าเอานะไม่เป็นไรวันนี้ขอได้ดูดูว่าทีมงานนะแหมวงเพื่อชีวิตมันอยู่ในใจ
ช่วยเขียน
นะ นางงามโต้กันจบนะเดี๋ยวก็ดูดิสิงคลุกไว้ก่อน
ที่เขา
บัตรก็ขายไป
ที่
แต่ก็ก็เตะไป
ใส่เลยนะคุณโยม
นะครับ อ่าเอาเถอะ
นะ
ศีรษะก็ฟิตแหมหัวใจเนี่ยเกินร้อยทุกคนนะครับสำหรับสิงคลุก
ด้านใน
ขอขอบคุณแฟนตะกร้อนะครับเดี๋ยวตะกร้อจบแล้วยกเก้าอี้เข้าไปเลยนะครับแล้วก่อนจะไปนั่งเนี่ยอ่านป้ายให้เรียบร้อยแล้วก่อนแล้วใครตีกันปรับหนึ่งแสน
โยมเป็น
นะครับ แล้วตอนนี้
นะ
กล้องเราตั้งอยู่ข้างบนเต็มเลยนะครับอ่าถ้ามันไม่ศีรษะตัวแดง เบอร์สามเบอร์สามอย่าเลยนะครับความสนุกมันอยู่ที่การดูครับอ่าแต่ความสูญเสียได้เก็บไว้ข้างนอกเอาเถอะเอาเอาถูก เอานี้คุณหมึกขายอยู่อ่ะหมดแล้วตอนนี้ก็เลยคุณเก๋นะครับอ่า เอาแล้วแหมวันนี้มันดื่มนิดนึงมันเป็นวันอาทิตย์นะครับเอารีบอย่าลืมนะครับนะช่วงปิดเทอม
เรา
ศีรษะก็ซิปเอาละลองได้เลยนะ
ถือ
ลองได้เลย
นอนอยู่ด้วย
อ่า
ไปสู่ รวมถึงข้าวบุคคลที่ขาย
แหมพี่ดาบหรือกูด่า
เชิญท่าน
หลอกกูด้วยชื่อบอกเล็กพี่เล็กคาราบาวเลยนะกูไม่เห็นมีหนวดเลย เอา
ขอเจริญพรคุณญาติโยมทั้งหลายเจริญ
มาเอาเลยเอาเถอะเออไหลไปโอเอเวลาตอนนี้สิบห้าที
ด้วยขออนุโมทนาบุญ
ไม่เป็นไร มันเขาทดลองเกมเออไม่เป็นไร
ถือ สีอะไร
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่เราขอเลยนะอ่า
เลยนะ
เดี๋ยวจะปรึกษานุกอีกทีหนึ่งหน้าเท้าเข้ามาเลขสองแต่เราขยับขึ้นมาเตะแล้วสี่โมงครึ่งมาตั้งชุดหนึ่งอ่ามันจะได้ไม่คาบเกี่ยวไป
ลง
นะครับเป็นวันชิงแล้วเราขอร้องกีฬาได้
แจกของได้เลยนะวันสุดท้าย
นะครับ แหมไก่หอมจริงๆไม่หิวข้าวเลยค่ะอ่ะ
จ้า
แล้วที่บ้านมีอะไรกินด้วย
นะเชิญ
ตีไหลปังเอ
จะไง
อ เอาละเอ๊บได้อ่าไฟนั้นเปิดได้จ้าไม่เป็นไรอย่าสาดมาลงขนาอ้อ
พระ เจดีย์ ก็เลย เป็นอาทิตย์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ
ศีรษะ เป็นไหม เป็นจ้าศีรษะเบอร์สาม
เจ้า และตลอดตอนนี้ถ้าจะมี
เอาเลยนั่งกันตีเลยเอามา
เข็นอยู่นะโยมกำลังเริ่มกินเข็นอยู่ ก็ขอ บอกบุญอนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนวันนี้เป็นวัน
สามคะแนนจ้ะเอาละลูกหน้าเท้า
ก็ขอ นะสุขภาวะกับมีความแต่มาย้อนสมบัติ
ฮะ
ใจ
ไม่ใช่
ส่วนโยมที่ของแล้ว
ตู้นี้อ่า อ่า
หิว ร้านค้าของเรา
ต่อได้ได้ได้
โยมมีก๋วยเตี๋ยว
ถือสายไปจากก๊อฟ
อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดมามา
เอาเถอะ
อ่า จำไม่ค่อยได้เพราะมันเยอะ
อ๋อ ลาหออยู่นู่น
หิวอะไรก็จับจับ
ปิดปิดทองปิดทองปิดทองอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าก็เริ่มงานกันนะครับพี่อ่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบสามเราขอเลยเดี๋ยวปรึกษากันนิดนึง
ถ้าอยู่ด้านในนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านก๋วยเตี๋ยวป่าอยู่ด้านริม
อ่าถ้าขยับมาสักชั่วโมงนึงไม่น่ามีปัญหานะอ้าวมาแล้วคุณเก๋มาแล้วใช่ไหมครับ
โยมนะ
อ้าวหมดแล้วครับหมึกครับมาใครดูแลมา ลูกสาวมาล้อผมอีกแล้ว สนุกเลยลูกเอ๋ยอ่าแม่ซื้อเปล่าลูกอ่า หมุนเลยลูก
แล้วอยู่แล้ว
อ่าอ่าไม่รู้ล้อเย็นยินดีกว่าแม่เขาได้นะลูกธรรมดาแล้วหนูยืนตรงนี้เลย ระวังระวังมันโดนหัวลูกเออเดี๋ยวให้ให้ให้คุณน้าก็
อะไรต่ออะไรเยอะ
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้เออมา ระวังไปโดนเขาเออคุณน้าเขาไม่เห็นลูกสิบห้าคะแนนสิบสองคะแนนเบอร์ห้า
โยม
เออตรงนี้ อ่าล้วงไปลูกอ่า ให้ให้ให้คุณน้าก็ดูคุณน้าดูหมายเลขอะไร
ให้กับพระอาจารย์
ยี่สิบเก้าจ้ะรอบที่หกออกมาเลขที่หกใช่ไหมครับยี่สิบเก้าใช่ไหมพี่กบ แล้วยี่สิบหกเหรอแล้วที่หก ยี่สิบเก้า สองเก้าอ่าคุณหนูคุณน้องจับมาแล้วสองเก้า เอาละครับใครได้เบอร์ถือไว้ สองเก้าเอาเลยครับเอามาแล้วแม่ค้านี่ แม่ค้ามาแล้วพี่กบมาแล้วทีมงานมาเลยครับแสดงตัวตนมาอ่า สิบสองคะแนนมาเลยห้า เต็มด้วยเต็มด้วย อ่าเอาละ ลายว่าผู้ใหญ่ โอ้โหพัดลมสวยจริงๆคุ้มนะครับห้าสิบบาทนี่คุ้มและหน้านี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเฉพาะอย่างยิ่งนี่ครับแม่ครับประกาศนะครับวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ แม่อากาศอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับ แม่จะถึงสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบห้ามันตายแน่เลยคิดว่า เออก็ว่าเยี่ยวชงกาแฟแดกได้เลยดูดูภาพแบบนี้นะดูภาพได้ห่า หัวว่าแปลกตัวนี้ไอ้ห่า เยี่ยวมาทีเอาทาชงได้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวเมษาก็เยี่ยวใส่กาแฟชงคูเมตละลายแน่ เอา เอาได้นะพี่ใหญ่นะข้างบนเอาเลยนะลองได้เออลองได้ลองได้เออไว้ขอว่าแค่นั้นแหละครับผมเออ ใช่ อ๋อโอ้โหไม่ใช่เทลลี่นี่ก๊อปปี้ โอ้โหพี่จ่าทำผมเสียนะผมกะจะวิ่งไปขอลายเซ็นนะ เออเทลลี่ไม่เป็นไรขอแหมเพลงเพื่อชีวิตอยู่ในหัวใจ พี่แอดยังพี่แอดยัง เดี๋ยวอ๋อนี่คือวงก๊อปปี้สิบห้ากระโจนเบอร์ห้า สิบเก้ารอบผ่านเหลือเวลายี่สิบเอ็ดนาทีและยังเหลือตะกร้ออีกหนึ่งทีมเราขอกรุณานิดนึงท่านจะหนีไปและช่วยกันบอกต่อๆนะครับทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงศูนย์เป็นต้นไป เรามีตะกร้อท่านชมวันละสี่ทีมทีนี้